เรื่องของการท่องเที่ยว เพราะทุกวันนี้คนนึกถึง3จังหวัดนี้จะนึกถึงเรื่องของระเบิดตูมตาม
สองตัวคอดำ
อา ใช่ค่ะ
จะไปนึกถึงเรื่องของความมั่นคง
ค่ะ
จะไปนึกถึงการบาดเจ็บล้มตายแต่ไม่มีใครรู้ว่าสิ่งที่มีเป็นเพชรในจังหวัดนั้นน่ะ
ค่ะ อืม
คือการท่องเที่ยว
สถานที่ท่องเที่ยวเขายังเป็นธรรมชาติสูงมากนะคะ
เออ ใช่ครับและที่สำคัญในพื้นที่จังหวัดยะลาจะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ค่ะ อืม
ต่อไป
ค่ะ
น้ำไหล
ใช่
นะฮะปลานิลสายน้ำไหลเบตงเนี่ย
ค่ะ อืม
เป็นปลาที่ขึ้นชื่อ
ค่ะ
ของจังหวัดยะลา
ค่ะ
เขาบอกว่าตัวหนึ่งเนี่ยนะฮะ
แพงอะคุณ เขาบอก
6 กิโล3
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะได้เห็น
มาละเจ้าถิ่น
ท่านนายกสวมใส่เสื้อตัวนี้กัน เพราะว่าจะมีการไลฟ์สดภารกิจไลฟ์ภารกิจของท่านนายกด้วยนะคะช่วงเวลา 10:30 น.ชมได้ทางเพจของกรมประชาสัมพันธ์ค่ะ
ที่อยู่เจ้าถิ่น
ท่านนายกลงเครื่องนะคะสุรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานายเกรียงกันตินันรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะก็จะได้ร่วมสักการะ
ตึกใบหยก
ท่านกราบสักการะพระพุทธทักษิณมิ่งมงคลซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางปฐมเทศนาองค์ใหญ่ที่สุดในภาคใต้นะคะแล้วก็
ประตูน้ำคอมเพล็กซ์
ประทับกลางแจ้งเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดนราธิวาสเองรวมไปถึงเป็นที่เคารพศรัทธาของพี่น้องประชาชนทั่ว
ถนน จตุรทิศ
ค่ะ
รถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์
บางคนก็ใช้ล้างหน้าบำรุงผิวหน้าหรือว่าจะรับประทานผสมกับนมผสมกับ อย่างเช่นขนมปังก็สามารถราดผสมได้ค่ะก็เพิ่มคุณค่าแล้วก็มีสรรพคุณทางยาด้วยแล้วก็สินค้าของนราธิวาสที่เป็นชันโรงหลายๆชนิดก็สามารถสั่งผ่านช่องทางออนไลน์ได้นะคะ ในแอปพลิเคชันที่สั่งออน